แมงมุมแม่ม่ายดำกัดตายไปสองคน คนที่สามสี่เดือนแล้วโดนกัด ยังไม่ตาย เป็นแบบไหน ไปบังยาพาไปดู อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี เอฟ ซี บังยานะครับ วันนี้บังยาไม่ไปจับงูนะ บังยาพาพี่ๆมาดูนะครับ วันนี้บังยาพาพี่ๆมาดู ลุงแกโดนแมงมุมแม่ม่ายกัดนะครับ แมงมุมแม่ม่ายกัดเท้าแกนะสี่เดือนที่แล้วนะครับสี่เดือนที่แล้วตอนนี้ยังไม่หาย แบบไหน แมงมุมกัดแผลแบบไหน ไปไปดูกันอ่าอันนี้คุณลุงนะครับ วันนี้บังยามาเยี่ยมคุณลุงโดนกัดนะครับสามเดือนที่แล้ว นี่ฝั่งนี้ไม่โดนนะครับ แต่ยังบวมนี่บวมบวมหมดเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่โดนกัด นี่ผ่าตัด หลังเท้าเปื่อย ก็เอาเนื้อตรงหน้าขา แล้วก็เอามาแปะตรงนี้นะครับ นี่ผ่าตัดนะครับ อันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะครับ
เดือนที่สี่แล้ว
เดือนที่สี่แล้วนะ ไม่มีเซรุ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่
งู
งูนะ ไม่ใช่งู อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นแมงมุม
เป็น แมงมุม แม่ไม้ดำ
แม่ไม้ดำ นะครับ เพราะว่าลุงบอกว่าที่โรงพยาบาลก็มีคนที่
ตามมา
โดนกัดแบบนี้ไปด้วยสองคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อันนู้นก็เหมือนกันโดนแมงมุมแม่ไม้ดำกัด อ่ะ พี่ๆไปดูกันนะครับ ว่าแมงมุมแม่ไม้ดำเป็นแบบไหนนะครับ นี่กัดแบบนี้เลย นี่ส่วนมากนะครับ เสียชีวิตนะครับ เป็นพิษรุนแรง อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาดู อ่ะ ดู ดูสองเท้าของลุงนะครับ นี่ยังบวมอยู่สี่เดือนแล้วนะครับ นี่สี่เดือนแล้วยังเดินไม่ได้
พิษ
ตึงนะครับน่องตึงหมดเลย นี่สี่เดือน อันนี้พิษรุนแรงมากๆนะครับ แมงมุมแม่ไม้ดำอืม นี่ดูกันไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วคนที่โดนกัดตอนหลังที่ไปลงกี่วันนะเขาอยู่
ออกจาก ไอ ซี ยู ได้สองวัน
ออกจาก ไอ ซี ยู
ได้สองวัน
สองวัน
ก็
ก็เสียชีวิต
เสียชีวิตเลย
อ่าทั้งสองคนเลย
ตามมาอีกคนหนึ่งก็ประมาณ ไอ ซี ยู เหมือนกันสองสามวัน
ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยเลย
อ่า อืม แต่คนที่เขาโดนกัดนั้นคือลักษณะแผลเดียวกัน
เหมือนกันเลย
แต่เขาเห็นตัว
ครับเขาจับ
แต่ของลุงนี่ไม่ทันได้เห็น
ไม่ทัน
<laughs> มันหนีซะก่อน อืม ที่ดูตึงหมดเลย นี่ แล้วหมอตรวจค่าเบาหวานอะไรมีไหม
จากที่ว่ากินยาเบาหวานกินเอเอวิตามินเนี่ย
อ่า
กินแล้วก็ พอโดนแม่ไม้ดำ ปรากฏว่า เออ เบาหวานหายเลย
อ้าว
เบาหวานหมอตรวจแบบวันหนึ่งเนี่ยไม่มั่นใจก็เลยตรวจ วันหนึ่งสามสามถึงสี่ครั้งเนี่ย
อ่าตรวจค่าเบาหวานในเลือด
ตรวจค่าเบาหวานในเลือดไม่มีเลยครับหายหมด
เมื่อก่อนกินยาอยู่
เมื่อก่อนเป็นเอเอวิตามินต้องกิน
อ่าวิตามินอ่า
เช้าก่อนอาหาร
อ่า
กลางวันก่อนนอนสามเวลา
อ่า
ผมยาครับเยี่ยวระดับความดัน
อ่า
แล้วก็อีกอีกอีกโรคนึงคือความดันสูง
อ่าที่เป็นอยู่ก่อน
ความดันสูงที่เป็นอยู่ก่อนเพราะผมไปทำ บอลลูนมาสองเส้น
อ่าครับ
ปรากฏว่าความดันสูง หายหมด
เบาหวานความดันหายหมด
ใบว่าเบาหวานหายความดันหายหมอกุลกัญญาเป็นคนตรวจเอง
อืม ครับผม
ที่โรงพยาบาล
อ่า
แล้วก็ความดันสูงหายหมดกลับกลายเป็นว่าความดันต่ำ
เอ้า <laughs> ไอ้ความดันสูงหายเป็นความดันต่ำ
ครับ เลยต้องอ่างดงดยาทั้งหมด
อื
ยาความดันสูงงด
ม
ซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
อ่าครับ
อ่าหมด แล้วก็ความดันสูงความดันผิดเอ่อ การเต้นของหัวใจเร็วผิดปกติหาย หายหมดเลย
น้ำตาลหาย
น้ำตาลหายหมดเลิกกินยาเอ็มวิตามินยกเลิก ครับ
<laughs>
จนปกติแล้วต้อง
เพราะเพราะแมงมุมตัวเดียว
แมงมุมปกติแล้วต้องกินยา
<laughs>
อ่าเบาหวานนี่ต้องกินตลอดชีวิตเลย
อื
กิน
มอ่าอ่าปกติเบาหวานนี่มันมันมันต้องกินยาไป
จนเอ่อจนว่านั่นหมอไม่ เช็คตรวจจนว่า นี่ก็หมอ
หลายครั้งตรวจหลายครั้ง
ครับหมอนี่ก็ตรวจอีกนัดผมไปอีก ไม่มีค่าเลือดอะไรไม่มีเลย
เออ
หาย
มันก็ว่าพิษมันแปลกนะ
เออ สองอย่างหายเลย
อ่า
เหลือแต่ไอ
อ่าบอลลูนหัวใจนั้นมันโอเคอยู่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ความดัน บอลลูนความดันต่ำก็ความดันต่ำมากินแต่แอสไพริน
เออ
ที่ไอ้นั่นอย่างเดียวเลยตอนนี้
เออ แต่มันมาเกิดตรงนี้อีก
ครับยกเลิกยาพวกนั้นหมดเลย
อื
ซึ่งจำเป็นต้องกินตลอดชีวิตหมอเนี่ย
ม อืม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 
ให้กินนะ
สองเท้าบวมหมดเดินไม่ได้นี่ดู
บวม เนี่ยนี่คือความอ่า
บวมอยู่สี่เดือนนะครับนี่เดือนที่สี่แล้ว
บวม ครับ
นะ
ก็พยายามจะยกขาขึ้นให้มันเบาลง
นี่คือ อาดูกันชัดๆนะครับนี่อันตรายนะครับ
อันตรายมาก คือคือ
แมงมุม
ให้ให้
แม่ไม้ดำ
ให้คอยระวังว่าอย่าอย่าไป อย่าไปยุ่งกับมันใหญ่พวกนี้
เออแมงมุมนะครับแมงมุมก็อันตรายเหมือนกันนะครับเสียชีวิตไปแล้วสองคนอันนี้คุณลุงบอกจริงๆต่อเตียงกัน <laughs>
สอง ต่อต่อต่อจากผมมาเลยครับ ครับ
โอเคก็ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ
พอดีได้ได้หมอจาก
ฝากไว้เป็นความรู้ทุกคน
โรงพยาบาลจุฬาด้วย
อืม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  อ่ะโดนตรงนี้นะครับ โดนตรงนี้นี่ระหว่าง โป้งกับนิ้วชี้ เท้านะครับ โดนตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นแผลที่งูกัดนะครับ แผลที่งูกัดตรง
จะจะ
ตรงรอยเขี้ยวงูนะครับ มันจะเปื่อย แผลจะเปื่อยแต่เป็นถุงงูพิษกัดนะครับ
อืม
อันนี้ไม่มี นะ นี่แมงมุม อืม ไม่มีรอยแผล แต่มันมาเปื่อยข้างบน แล้วมันก็ลามขึ้นมาบวมนะครับ นี่กินเข้าไปสองข้าง บวมสองข้าง อันนี้เป็นแมงมุมแม่ไม้ ดำนะครับ อันนี้คือหมอบอกว่าเอาทิ้งเลย
ครับ
ทั้งชุดทั้งกระเป๋านี้เป็นยา
ทั้งทั้งยาความดันยานี่เบาหวาน เอ็มเอ็น
<laughs> เยอะมาก
วิตามิน ยกเลิกเลย
อ๋อ คุณหมอบอกยกเลิก เพราะมันไม่มีเบาหวานแล้ว
ครับ ไม่มีฮะเนี่ยเนาะตอนที่ว่าไปนอนโรงพยาบาลในธรรมดาโรงพยาบาลเขาจะเอาเนี่ยให้กิน
อ่า
ปรากฏว่าหมอบอก หมอคุณกัญญาบอกว่าเลิก
อืมอืมอืม
ไม่มี
อ่าโอเค ก็คลิปนี้นะครับ ฝากแบ่งปันความรู้กันไปให้หลายๆคนได้รู้ด้วยนะครับ ว่าแมงมุมบ้านเราก็ อันตรายและด้วยช่วงนี้นะครับ แต่โอกาสที่จะเจอไอตัวแมงมุมแม่ไม้ดำมันน้อยมากๆนะครับ แต่ก็มีนะครับ ก็มีเพราะว่ามีคนโดนกัด ก็เหมือนที่ลุงบอกว่าสองคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ สี่เดือนแล้วแต่ยังเดินไม่ได้นะ อาการบวมอยู่แบบนี้แล้วก็ หนักหนาเหมือนกันนะครับ ก็ฝากแชร์กันไปนะพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ